รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ไอเสกไม่ได้รู้แค่เรื่องผมนะไอเสกก็รู้เรื่องพี่มดด้วย
ปวดหัวกับเรื่องเล่า
เปิดโลกให้มันเลยอ่ะ
จริงมันรู้หมดนี่ให้พี่ป๋อ
เฮ้ยพี่ป๋อ
เอาใส่ลงไอจีให้เลย
เฮ้ย
เจอหลัง
เลี้ยวภู
โอ้โหเจ็บปวด
ช่วงลัดเลาะรอบบ้านสนับสนุนโดย All New เอ็ม จี ห้า
โอ้ยคุณอาร์ตเดินให้มันเร็วๆหน่อยสิดูดิอากาศอบอ้าวเนี่ยมันร้อนเนี่ยฝนจะตกปะเนี่ย
นี่เอาจริงนะเดินแป๊บเดียวนี่เหงื่อเต็มหลังแล้วเนี่ย
ไงเราเราร้อนเนี่ยมันอบอ้าวเธอ
ใจเย็นคุณอากาศจะร้อนแค่ไหนแต่ใจคุณต้องไม่ร้อนตามนะ
คุณจะไม่ไม่ร้อนได้ไงแล้วคุณจอดรถอยู่ตรงนั้นตายแล้ว
เอาไปไปไปรีบไปเร็วเร็ว อ่ะ เออเป็นไงเย็นไหม
โอ้ยตายแล้วรถเธอทำไมเย็นฉ่ำชื่นใจแบบนี้
<laughs> ก็เพราะรู้ไงว่าแกมันขี้ร้อนแล้วก็ขี้บ่นก็เลยสั่งเปิดแอร์ผ่านแอปรอไว้ล่วงหน้าระหว่างที่เดินมาเนี่ยเป็นไง
ตายแล้วเลิศมากๆ
ชื่นใจเนาะ
ชื่นใจไม่อยากจะออกไปนอกเลย
อะไรล่ะอีแจ๊คนี่ไงมดดำมดดำมดดำ
มาก็เข้าเลยเหรอ
อะไรล่ะอีแจ๊คบ้านมึงอะไรของมึงเนี่ยฮะ
อุ้ยอาจารย์
อยู่ติ๊กตอกติ๊กตอก แต่ก่อนไม่ใครเอาแล้วผมขุดมาแต่ก่อนมันกับไอ้นิกกี้
โอ้โหลอยน้ำ
รายการบอลโดแต่ก่อนไม่ใครเอามาแล้วผมบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะฮะไม่เคยมีใครได้มา
เหรอ
แต่ผมมาแล้วแต่บอกพี่ก่อนว่าบ้านหลังนี้จะเต็มไปด้วยคราบโลกี
ผมจะเข้าไปได้เหรอครับพี่
ระวังเท้าพี่
ทำไมฮะ
อาจจะเหยียบเลยเมือกลื่นๆ
โอ้โหยังคันแย่เลย
ตรงนี้นะครับพี่
ดุ๊กทุบตรงนี้ดิปรับให้มันดีๆดิ
เนี่ยครับบ้านกันพี่ดูเดี๋ยวพี่บอกครับ
ดุ๊กปรับตรงนี้มันไอ้ให้มันเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดจุดที่เป็นพระพิฆเนศ
ได้ได้ได้ตรงนี้ครับ
ดุ๊กปรับตรงนี้
เขาถึงกับสั่งอาจารย์หมดเลยเหรอฮะสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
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 โดนมาหลอกใช้มา
พี่ดุ๊กก็โง่โง่ มาหลอกใช้ได้คนอย่างมันเนี่ย
ขอบคุณที่ชมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าก่อน
ไม่เคยมีใครด่ากูโง่ออกรายการมาก่อน
นี่คือบ้านของคุณแจ็ค
ใช่
ทำไมสภาพบ้านมันเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
นี่ปั้นดุ๊กมัน ดุ๊กอยากเจอ
เดี๋ยวมันก็โดนหรอก
ปั้นพี่ดุ๊ก
มันเรื่องมันอย่างนี้ตีท้ายครัวมันทุกครั้งมันไม่เคยให้มาบ้านนี้เลยเพราะบ้านนี้เป็นความลับใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมรู้ใช่ไหม
เคยไปที่คอนโดมัน
ไปคอนโดเพราะอะไรมันจะขายคอนโด
ใช่
เสร็จแล้วหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งให้เหมือนกันไปที่ออฟฟิศเพราะอะไรมันจะขาย
อ่าถูกต้อง
ไอ้หลังนี้จะขายด้วยป่ะ
หลังนี้ไม่ขายเพราะว่าผมได้คนที่มาทำบ้านแบบดีมากๆก็คือรายการดุ๊กหมดหนี้
ไม่ใช่
ดุ๊กปรับให้
ดุ๊กปรับให้
พี่ดุ๊กคิดดีๆนะมาทำบ้านให้มันเนี่ย
เออกูว่ากูกลับดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้พี่ดุ๊กอยู่ก่อนอยู่ก่อนไม่คืออย่างนี้พี่ป๋อครับขออนุญาตเลยคือพี่ดุ๊กเนี่ยผมมาโทรไปหาเขาบอกว่าพี่ผมเห็นช่อง YouTube เขาอ่ะมีทำดุ๊กปรับให้ก็เลยบอกเฮ้ยพี่ดุ๊กอยากทำบ้านเราเหมือนแบบบริษัทเริ่มใหญ่โตไง
นี่
ผมจะกำลังจะเอาเข้าหุ้นแล้วเนี่ยกำลังเข้าตลาดเพิ่ม
เป็น
เข้าตลาดแล้วเหรอ
ดูตลาดสดอยู่ไปตลาดไทย
ซื้อหมูเลยนะ
เฮ้ยแต่ป๋อป๋องโอเคนะ
โอเค
ป๋องป๋องป๋อไปไง
คิดว่าพี่จะเปลี่ยนพิธีกรแล้วเป็นป๋อป๋องแจ็คโอเคป่ะ
เฮ้ยโอเคโอเค
ไปเข้าบ้านเข้าช่องกันแล้ว
เอาดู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 
ดูสวัสดีพี่ป๋องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอบอกเปลี่ยนพิธีกรมันโผล่มาเลย
เนี่ยแจ็คแจ็คมันบอกว่าถึงเวลาที่จะต้องปั้นดุ๊กแล้วใช่ไหม
เพราะว่าคุณดุ๊กเขาน่ารักไง
พี่ก็ไปหลงก็ลมมัน
ก็รับปากจะทำแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ก็ตามดูใน YouTube ถูกป่ะ
ถูกต้องแล้วก็ฟรีนี่ออกให้ทุกอย่างหลังนี้ฟรีหมด
จริงเหรอ
มันไม่ขนาดนั้น
มันไม่ขนาดนั้น
นี่เห็นบอกว่าโมทงโมไซค์ด้วยไหมเหรออะไรเนี่ย
โมไซค์มังกี้ก็เขาก็ให้มา
เขาให้มาด้วย
ใช่ครับ
คือของทั้งบ้านเนี่ยมีซื้อเองบ้างไหม
ไม่มีเสื้อผ้าที่ใส่นี่ก็ของฟรี
กางเกง
กางเกงของมดดำไม่มีอะไรซื้อครับ
อุ้ยเรียกมดดำเหรอไม่เรียกแม่มดเหรอ
เรียกมดนี่มามา
เดี๋ยวพอมาถึงเนี่ยฉันจะบอกนะ
มดดำส่งอะไรในไลน์มาปุ๊บปังมากแม่
ไม่พี่จะบอกว่าเนี่ยอยากปังเหมือนแจ็คบ้างได้ข่าวว่าแจ็คสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ
พาไปดูหน่อยได้ไหม
นี่ก็แบ่งให้มดดำมันไปบ้างบางอัน
ยังมีเหลือไหม
มาแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะครับคุณมดดำยังไม่พอแป๊บนึงนะครับปกติเขาไม่มาให้นะอันนี้คือเขารักและเอ็นดูผมมาก
โอ้ยเมื่อกี้ยังเรียกอีมดอยู่เลย
ไม่มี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 
ขอฟ้อง
ไม่มีอ่ะ
อ้าวเข้ามาค่ะ
วงการบันเทิงแล้ว
ไม่ใช่วงการบันเทิง
มาตอนไหนเนี่ยาแล้ว
มาย แม่เขาร้อน
พี่หวัดดีค่ะอีไปเอากลับบ้าน
ไม่ได้ไม่ได้ท่าน
ท่านอยู่แล้ว
ท่านอยู่นี่แล้วไป
ไปเอากลับบ้าน
ไม่แต่งงมากว่าแจ็คให้พวกพี่มาบ้านแล้วบ้านแจ็คคืออยากจะมาดูชีวิตแจ็คแฟนฉันนั่นคืออะไร
ไม่ข้างนอกว่าแย่แล้วนะเข้ามาข้างในพี่ว่ามันแย่กว่า
เอางี้ว่ะเดี๋ยวข้างในได้นั่งแน่เดี๋ยวขอใช้คุณป๋อ TikTok ก่อน
ป๋อ
คุณฉีก
ป๋อ TikTok
ปั้นหน่อยปั้น
ไม่ไม่ไม่
ป๋อ TikTok เลยฉีกได้ใช่ไหม
ฉีกได้พี่
ฉีกเลยนะโอเค
ฉีกเลย
ฉีก เออ
นั่งเลยนั่งเลย
ทำไมเนี่ย
ทำบ้านใหม่
หลังเลย
จิกเลยจิกเลยพี่อาร์ตจิกเลยเออ
เชิญนั่ง
โอเคนั่งเลยนั่งเลย
อย่าเพิ่งหนีไปอย่าเพิ่งหนีไปร้านไหนมาจากบ้านมดดำอีกเก้าอี้
เก้าอี้ด้วย
เดี๋ยวก่อนแกไปเอามายังไงเวลาแกไปบ้านมดดำแกเอารถบรรทุกไปเหรอ
ผมรู้เรื่องผู้ชายเขาเยอะเขาก็เลยต้องยกให้ เวลาผมไปบ้านเขาอ่ะคือผมอ่ะ
แจ็คจะให้กูเล่าเรื่องมึงไหม
โอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษ
เล่าเลยเล่าเลย
ไม่แล้วแก
จะให้ไหม
โอเคขอโทษ
มดมาเล่าหน่อยอยากรู้
แกให้แบบอย่างนี้เลยเหรอกับ
ฉันไม่ได้ให้ คือส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบบริษัทเพื่อนบริษัทอะไรอย่างเงี้ยโอ้เข้าใจป่ะ
นี่คือเขาเอามาส่ง
คือก็เจอเพื่อนปุ๊บมันสามารถสมมติเพื่อนมาดำมาวันเนี้ยพรุ่งนี้มันสามารถโทรหาเพื่อนมาดำได้เลย
นี่ไง
จริงป่ะ
ฮะ
ไม่น่ามันไม่มีของที่มันซื้อเองเลยสักอย่างในบ้านเนี่ย
แทบไม่มีผมใช้คำนี้แล้วกัน
แต่จริงๆมันซื้อเองเยอะนะ
ไหนอะไร
เกมเกมเกม
เกมพี่เบียร์ใบหยก
โซฟาเนี่ย
โซฟานี่ก็
มันเป็นพรีเซนเตอร์ไง
พรีเซนเตอร์ครับของเข้ามาครับ
ตู้เย็น
ตู้เย็นก็ไม่ใช่ซื้อ
ตู้เย็นไม่ใช่ตู้เย็นแมนยูให้มานี้
เห็นไหม
เขาเหมือนมีของหรือเปล่าเขาเหมือนมีของ
มีนะ
นะฮะ
นะ
นะอะไร
นะหน้าด้านนะหน้าด้าน
ไม่ใช่หน้าทองนะหน้าหน้าด้าน
ผมพูดจริงว่ะ
แต่ไหลขาวนะคุณโอไหลขาวนะ
แบบบ้านพี่ป๋อไปบ้านพี่ป๋อพี่ดูเราก็จำฝังใจอีพี่ป๋อมันหมดค่ามุ้งลวดอะไรเป็นล้านวะปุ๊บปุ๊บมันสามารถโทรศัพท์ไปหามุ้งลวดแล้วทำให้ฉันฟรีใช่ไหมได้
จริงเหรอ
จริงครับดิวดิวรู้จักลูกค้าเยอะครับ
เจ็บปวดจนกูจ่ายเป็นล้าน
ไม่พี่ป๋อแต่พี่ป๋อ TikTok ไงนี่คนหน้าหน้าด้านพี่เรายังไง
ปั้นด้วยปั้นด้วยปั้นด้วย
ได้เลยลูกพี่
แต่เดี๋ยวนี้แจ็คเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะคือตั้งแต่อาทิตย์เนี้ยรู้สึกว่าชีวิตดีพี่
ยังไง
เพราะแจ็คทำงานกับเรามาปีที่ปีที่สิบตอนแรกเป็นลูกวูดดี้ก่อนไงวูดดี้หยุดไปปุ๊บย้ายมาอยู่กับมดดำไง
ก็หลังๆมันด่าวูดดี้อ่ะ
ไม่ด่าไม่ด่าเอ้าเราก็กรรชัยเหมือนกันที่ที่ด่าพอมาอยู่กับป๋อก็อีกอย่างนึงเฮ้ยแจ็คแจ็คป๋อโอเคว่ะแจ็คป๋อโอเคเพราะกรรชัยช่วงนี้ใส่สุดบ่อย
ได้ยินได้ยินอยู่
จริงไม่เราก็ไม่ธรรมดา
ยังไงว่าว่ามา
คือเอาง่ายๆคือตอนแรกเมื่อก่อนก็คือรู้จักกันเพราะแต่ที่จริงเราเห็นแจ็คตั้งแต่เด็กๆพี่ป๋อคือเด็กจริงๆเพราะไอ้แน็กไอ้แน็กจะมาคู่กับไอ้แน็กไอ้แจ็คแต่ด้วยความที่แบบว่ามันกวนประสาทอ่ะแล้วก็มารู้จักกับแจ็คคือมันไม่มีเงิน
อืม
เหรอ
คุณเขาชอบช่วยคน
มันไม่มีเงินเหลือเลยพี่แต่อย่าไปสงสารมันเป็นแขกรับเชิญที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนว่ามันชั่วที่สุดฉันจำได้ว่า
พับสคริปต์ทิ้งแล้วมัน
เออมึงพับไป
เออ
เรื่องที่กูจะเล่า
พับสคริปต์เออยังไงยังไง
ตัวเองเป็นพิธีกรก็เริ่มมีรายการแล้วเนาะเออเอาไอ้แจ็คแล้วกันมันไม่มีเงินเพราะมันไม่มีบ้านจะอยู่นะปรากฏว่ามาถ่ายเนี่ยตรงเมืองทองธานีเนี่ยตัวเองว่าตัวเองมาสายแล้วนะพี่ป๋องบ่ายสามอีแจ็คก็ยังไม่ลงมาบ่ายสี่แม่งก็ยังไม่ลงมาจนในที่สุดต้องโทรหาเด็กดาราคนอื่นอ่ะเอ้ยมาช่วยถ่ายให้พี่หน่อยพี่ไม่มีดาราพี่ไม่มีแขกรับเชิญ
โอ้ย
แล้วก็แค้นแบบว่าเราไม่มึงจำไว้เนี่ยไอ้นี่มึงจะต้องไม่ผุดไม่เกิดไอ้นี่จะต้องไม่บัญชาติ
มึงตายแน่อะไรอย่างเงี้ย
ลงมาปุ๊บกับคำตอบแรกๆขอโทษครับผมเพิ่งไปฝึกตีมาครั้งแรกแล้วเสียครับ มาทำรายการพี่ไม่ไหว ป๋อ
มัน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 ตื่นเต้น
ฟื้นไปตี
เต้นครับมันตื่นเต้นครั้งแรกพี่
ฟื้นไปตี
พี่โอ๋เข้าใจ feel ว่ามัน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 ขาวจริงอ่ะ
พี่ป๋อเคยเกิดจากท้องพ่อท้องแม่เคยเจอคำตอบอย่างนี้ไหมล่ะ
ไปขอโทษพี่มด
คือมหาเทพ
โดนเขาไล่ออกไปแล้วแล้วเขาก็
แล้วเขาไล่ออกไหม
เขาให้เงินแล้วก็มาถ่ายตอนปิด
เออ
ให้มากินตอนปิดมามามา
มันไม่มีเงิน
แต่ให้เงินใจดีมดดำ
ไม่เมื่อก่อนเงินมันไม่ได้เยอะค่าตัวมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรก็บอกมึงมาเอาไปปะกูถือว่าทำทานพูดอย่างเงี้ย
เราก็เลยเอาไปต่อน้องอีกรอบ
ได้ไง
ปีสองปีมาเนี้ยแจ็คแบบพุ่งมากเลยนะ
ฮอตฮอตฮอต
เพราะว่ามดดำพาไปหมู่ป่ะ
ไม่ใช่มันก็เป็นเรื่องแปลกอ่ะคือแบบเล่าก็เหมือนแบบว่างมงาย story เนาะ
โอ้ยเล่าไปเถอะเล่าไปเถอะชอบคุณ
อยากฟังอยาก
คุณนั่งกับฉันไหม
ไม่ได้สิ
แหมเอาเลยมึงนะ เขามีลูกมีหัวนะมึง
ไหลขาวมาก
มึงต้องห้ามใจหน่อยนะ
เป็นคนเอาพี่เอาน้อง
เออคือเมื่อก่อนนี่เขาลำบากแต่ตอนนี้เหมือนเหมือนสายมูนี่ช่วยเขา
จนวันนี้แบบว่ามันมูไปมูมาเราเห็นมาแต่มันมันเป็นดาราคนเดียวที่ไม่มีบ้านอยู่นะเงินไม่มีจะกินเว้ย แต่ไปซื้อรถ
เพื่อรับผู้หญิง
เสื้อซื้อรถ
เพื่อรับผู้หญิง
อืม อยากลองถามสิวันแรกปุ๊บจะขับรถไปที่มหาลัยทำไง
เอ่อเห็นตอนนั้นนั่งแท็กซี่แล้วเด็กมหาลัยไม่ชอบแล้วก็กลัวกลัวผ่อนไม่หมดก็เลยบอกว่าไม่ต้องให้พระเจิมเขาก็งงว่าทำไมแจ็คไม่ให้พระเจิมให้วูดดี้เจิม
เพราะมาห้ามไล่มันออกจะได้มีเงินผ่อน
พระไม่ต้องเจิมให้กูให้วูดดี้เจิม
ให้วูดดี้
เจิมอยู่อยู่ไล่กูไม่ได้
เจ๋ง
วูดดี้มันก็ไม่รู้อู้ขอให้แจ็คเจริญรุ่งเรืองนะขอให้แจ็คอยู่ได้นะ
โอ้ดูเป็นเจ้านายที่แบบ
น่ารัก
น่ารัก
เขาก็ดูแล
แล้วปรากฏว่าวูดดี้ก็เป็นคนผ่อนรถคันนั้นจริงๆ
ใช่พี่วูดดี้เขาก็ผ่อนให้
สรุปไม่ต้องจ่ายตังค์อีกแล้ว
ไม่ต้องพี่มีพี่คนหนึ่งชื่อโจเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงเพราะตอนนั้นไม่มีบ้าน
ไม่มีบ้านอยู่เราก็นึกว่าเขามีบ้านแล้ว
แต่มันนานแล้วนะ
พี่เป็นสิบปีแล้ว
เหมือนเข้ามาในวงการนานมากเลยนะ
มีบ้านให้แม่หลังเดียวก็คือซื้อเงินสดล้านเดียวที่
เอาเงินตอนนั้นมีเงินทั้งหมดก็คือดาราใหม่ๆมันถ้ามันไม่มีงานต่อเนื่องมันก็ไม่ได้จะมีเงินเป็นก้อนถูกต้องไหม
แต่ไม่น่าเชื่อนะจากที่เล่าดูแต่ก่อนดูชีวิตลำบากยากแค้นแล้วที่ไม่มีจะนอนแต่ทุกวันนี้เป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารเอาเงิน
ใหญ่โตแล้ว
เอาเงินมาจากไหน
เวลาใครว่ามูไม่สำเร็จฉันไม่รู้นะเว้ยฉันนี่เป็นดาราโบราณพี่ดู มีอยู่วันหนึ่งก็ไปมูไม่ต้องไป
แล้วกลัวอะไร
ไม่ใช่พี่พี่เวลามันขอรู้ว่ามันเป็นเด็กที่มีสติดีมากนะพี่ป๋อคือจิตสมาธิดี ผมขอกลับไปได้ยินคำไหนฮะขอให้ไม่มีหนี้ไม่มีสิน ปุ๊บสามเดือนมาหมดหนี้หมดสินเลย
หมดเลยพี่ป๋อหมดเลย ไอเสกไม่ได้รู้แค่เรื่องผมนะไอเสกเขารู้เรื่องพี่มดด้วย
ปวดหัวกับเรื่องเล่า
เปิดโลกให้มันเลย
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ